เดี๋ยวไปแข่งกันนะ
ได้อยู่แล้วแหละ เออพอจะไม่ดีออกจะเบามากนะ
เตือนเพื่อชาติ พระคุณของแม่อยากแค่เปียกปาสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนสู้ดิ้นรน ตัวเป็นกี่
ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาชีวิต มาห่มกายปฏิบัติ
อันนี้ไปไปนั่นเหรอได้
เฮ็ดเฮามีพ่อไปนี่เฮาขอสู้
ธรรมชาติแห่งอาณาคนตกมามีของกินคนแรงแห่งแผ่นดินทุยมึงนอแห่งมีทางมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้ออย่าได้อายนับวันจะกลับกายมาอะไรเขาคงเสียงแค่ เตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลงเตี้ยลงเร็วสาลีพ่อคนไม่สนใจ ใส่ปานรวมคัน อาชาติ อาชาตินี้วันนี้พรุ่งนี้ปลืนนี้ตั้งแต่ไม่ถึงบางอ่อน
ใช้เวลาหลายวันเหลือเกิน
ห้องเลย
ขอบคุณนะ ฉันยังคงจำรักรักรักใครฟังคำประจำ
นี่มีนอนเจ็บเอวครับแบบ
วันเราจะพัฒนาสู่รักของข้า ต้องคนไปเดินตามแต่มาสว่าง
น้ำน้ำน้ำ ให้ตักน้ำแก้วแก้วใหญ่ไป แก้วเล็กๆอ่ะ เท้า กราบกราบสามครั้ง กราบตามพ่อแม่
ลำดับต่อไปก็ งานอุปสมบท ในวันนี้ พ เรียนเชิญครับผู้ที่อยาก
ทุกอิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสาวบวชใช่บวชที่ไทย บวชหัวใจ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่
ทุติยัมปิพุทธัง สามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัม และพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธองค์ถือว่า ลาภอันประเสริฐ ลาภอันประเสริฐที่มนุษย์จะพบได้ยากยิ่งนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ สี่ประการด้วยกัน การได้เกิดมาเป็นมนุษย์การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในโล โย
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รับเมรัยร่วมวงกับเพื่อน
น้องไม่จับไว้มา อย่าไปมองเพลินกับเงินทางที่คนรักจริง จริงจัง อีกว่ามีทอดจะตอนนี้และจะดีใจเขาโลกเขาส่งจะสมหรือไทยเขาดังเขาข้าหลวงคอยแม่พูดอะไร ไม่ ไม่น้อง มาเถิดคนดี ข้าวมันแห้งที่ข้าวมันแห้งเพราะข้าวแต่น้องร้องไห้ ร้องไห้ทุกวันตั้งแต่นั้น
เพื่อนมันเยอะ เพื่อนมันเยอะผัวเมีย ไอ้จะไม่เอา ก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียก็เพราะเมียเมียก็เพราะเมียเมียผัวเมีย ว่า เป็นสิ่งสองตอนอ่อนเชื่อ